ที่ว่าสิ่งประสงค์ใดขาดเกินไปบ้างขอจงอย่าได้สั่งซึ่งเมตตาจงกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสักการะสังเวยทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ องค์การพินทุนาถังอุปันนังพรหมาสหปฏินามังอธิกเปสุอาคโตปัญจปตุมังทิตวาอัญชลีพฤษีผู้ทรงญาณแปดองค์เธอมีฌานโดยรอบรู้ในโลคาไหว้คุณพระอิศวเรศทั้งภูมิเมฆทั่วชั้นฟ้าล่วงนิพพานดลสำเร็จกิจประสิทธิพร สูปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนังอุทกังวรังอาคฉันตุปริพุนชันตุสัพพทาหิตายะสัพพทา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิรันตลังสัพพกัมมังปสิทธิเม เอาตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะจะได้ทำการขอศีลขอพรครูบาอาจารย์ให้มาช่วยคุ้มครองรักษา ในตัวเราท่านทั้งหลาย ท่านที่ไม่ได้สักอักขระมาใต้ไปใกล้มาไกลก็จะได้ขอให้คุณครูบาอาจารย์ช่วยคุ้มครองรักษาในเกศเกล้าเกศาในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อตลอดทุกคืนทุกวันทุกราตรีกาล สุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพกัมมาปสิทธิเมสัพพกัมมาปสิทธิเต นังปิสัมโลกุสัพพุโตมานะกริธาโทปสังสัมพิตาเอภะพระพุทธปันตุธรรมคะวาโดโนอัมมมวาอเวตุโนสานุติปทุมสุจะกายเพจเมธังกโรตเลสากยมุนีเจวะอิสาจะสรนังกโรปทวียังกกุสันโตอากาเสจะติปังกโรเอเตทัสสะทิสาพุทธาราชธรรมสปูจิตานัตถิโรคปยัง
เยนะสุเขนะจะ พุทโธจะมัชฌิโมเตโสสารีปุตโตจะทักขิเน
โสกังเขมังสัมปติทายกังทุกขโรคปยังนัตถิสัพพสัตตุวิทังเสนตุเตสัญญาเนนะสีเลนะสัญญเมนะทะเมนะจะเตปิมังอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อินและประพรหมกูจะครอบทั้งพยมและประการกูจะครอบทั้งพระจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบทั้งตัวกูกูเป็นลูกกูเจ้าสมิงพรายกูกูจึงใช้ให้กูเรียกคุณมนดลและเจ้า ด้วยเดชเดชะอำนาจพระบารมีจักรพนรังสีดวงทิพย์วิญญาณของครูบาอาจารย์ทิยายะทั้งหลายขอท่านได้โปรดจงช่วยอำนวยอวยพระพรชัยปฏิทิพระพรชัยให้แก่พระบารมีจักรพนรังสีดวงทิพย์วิญญาณของครูบาอาจารย์ทิยายะทั้งหลายขอท่านได้โปรดจงช่วยอำนวยอวยพระพรชัยปฏิทิพระพรชัยให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายให้เป็นผู้อยู่ดีมีความสุขมีความเจริญตลอดทุกทิวาราตรีขอคุณครูบาอาจารย์จงคุ้มครองรักษานึกเกศเกล้าเกศาแห่งพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกค่ำเช้าและเงางายทุกคืนทุกวันทุกราตรีการตลอดกาลและนานเทินชัยตุภวังชยมังคลังโหตุทีคายุโกโหตุอายุวันโนสุขังพระรัง น้ำมนต์ อาที่จะทำไม่ได้